ถึงแล้วค่ะ บ้านแม่ โอ้โห ข้าวสารอยู่หน้าบ้าน
เราหูอยู่ใบตื แต่ บอกไว้ถึงขากลับ ได้
เดี๋ยวสภาพ
ทำงานมาไงลูก
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่ของฝากแม่ อะ แม่ นี่เพิ่งกลับมาจากมาทำ เพิ่งกลับมาจากทำงานทำไมสภาพเหมือนเมาอ่ะ อะอันนี้ไปทำงาน
กล้าเมาต้องรอกับข้าวทำกับข้าวให้ลูก
ไปทำงานหรือไปเมาเนี่ย
เหนื่อยเมาไง
เดี๋ยวนะพูดใหม่สิ เหนื่อยเมา หิวมากนี่แม่จะตำส้มตำใส่หอยเชอรี่ล้างก่อนแล้วเราก็จะไปลวก
เจียวด้วยไงอยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้ปลานิลกำลังย่างนะคะแม่มีข้าวเหนียวไหม แม่ทอดหมูสามชั้นรอแล้วก็มีแจ่ว อันนี้น้ำลำไยแม่ค่ะ <laughs> แล้วก็ ปลานิล ย่างเนาะแล้วก็ข้าวเหนียวอ๋อหิว ตำส้มตำใส่พริกเยอะๆนะชอบเผ็ด
ก็ยังไงก็เยอะได้ไง
ๆชอบเผ็ดๆ คุณแม่นำเสนออยากโชว์มาก อะไรนะแม่ ขิง
ขิง กระตะไคร้
ขิงกับตะไคร้
จำได้ไหมเนี่ยอยู่เนี่ย
มันเกิดยากมากเลยเนาะเพราะอากาศมันเย็นเนาะ แม่ซื้อมาตั้งแต่มันเป็นอะไรนะเป็นแง่งๆเนาะเล็กๆแล้วก็เอามาลง กระถางดูสิ
ให้กี่ลูกเลย
สูงมาก นี่ไงเอาใบมันไปเอาใบ
ตะไคร้เห็นไหมตะไคร้ตะไคร้ เดี๋ยวไปแล้วจะเด็ดใส่ส้มตำให้
ตะไคร้สูงมาก ตะไคร้
เนี่ย จะใส่ส้มตำ
ใบขิงใส่ส้มตำเนาะเคยกินอร่อยดี เก็บผักไปกินกับส้มตำ แม่บอกว่าเก็บใบเพื่อนเยอะละ ตอนนี้เรากินบ้าง สดๆ
You want it cook that or you want this? That in the oven.
นี่ก็เป็นสาหร่ายที่เอซื้อมานะคะ ที่มันแช่แข็งมาเนาะก็คือตัวนี้ เดี๋ยวไปใส่กล่องไว้นะคะ เขายำมาเรียบร้อยนะคะเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็แค่ปล่อยให้เขา ละลายเนาะ กินได้เลย ดีใจทีไรคาบของมาให้ตลอดเลยไหนไหน Can I have it? Can I have it? <laughs> แค่เลย Let's go เพิ่งตื่นนะคะยอมรับเลยตื่นสายมากเที่ยงแล้วอ่ะไหนดูซิเขาทำอะไรกัน Morning
นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้ว
ไม่นิ่งแล้วหรอ
ดูก็ทำแต่ไม่นิ่งแล้ว เอมี่ ไอ้ทำไอ้
กี่โมงแล้ว
ไม่นิ่งแล้วค่ะไม่นิ่ง
โอ้บ่ายหนึ่งนึกว่าเที่ยง เราจะทำแหนมนะคะ เป็นใส่เราใส่หูหมูแทนเนาะ เพราะว่าเราไม่มีหนัง
เป็นเล็กเป็นโต
อันนี้ตำ กระเทียม ใส่แหนมนะคะ ดูครกสิน่ารัก
แล้วดีว่าน่าจะบีที่
ฮัลโหล สวัสดีครับ อันนี้เอก็โขลกพริกนะคะ จะหยาบหรือละเอียดก็ได้เนาะ เพราะว่าเอจะเอา ใส่แหนม เอไม่ชอบใช้แบบเป็นเม็ดหั่นอะไรเงี้ย เอชอบ เผ็ดๆให้ทั่วถึง เอก็ใช้วิธี โขลกเลยนะคะ วันนี้เอก็จะทำแหนมใส่ หูหมูนะคะ อันนี้หูหมูประมาณ3หู เอาแต่ช่วงเป็นหูนะคะ ที่มีกระดูก ช่วงที่แบบเป็นเนื้อเอไม่เอานะคะ อันนี้น่าอยู่ประมาณ2โลได้นะคะ อันนี้หูหมูประมาณ3หู แล้วก็พริกเทตามไปนะคะ กระเทียม เกลือ น้ำตาล แล้วก็รสดีนะคะ ที่จะใช้ แม่มาช่วยทำนะคะ เราก็ใส่หูหมูลงไปก่อนผสมกันก่อนเนาะ ให้มันทั่ว เข้ากันก่อนเนาะ เราจะใช้ผงแหนมนะคะ ของพี่โล
แล้วไอ้หนัง
โบแม่มีหนัง แม่ใส่หนังลงไปด้วย มีพริกเขียวด้วย เราใช้ ผงแหนมเนาะ เพราะว่าที่นี่มันไม่ได้อากาศร้อนเหมือนบ้านเราอ่ะ มันเป็นช้า เราเลยต้องใช้ผงแหนมช่วยนะคะ
เป็นของแหนมช่วยเดี๋ยวก็ต้อง
ความช่วย แต่ถึงเราจะใช้ผงแหนมช่วยเราก็ต้องมีกระเทียมเนาะ กระเทียมเกลืออยู่ดี เราก็นวดไปก่อน ให้หูหมูกับ เนื้อหมูเขาทั่วถึงกันก่อนนะคะ
ผงแหนมลงไปถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเขาไม่ใส่หรอกผงแหนมน่ะ
แม่ก็ใส่ผงแหนม
ใส่กระเทียมกับข้าว
ก็พอเนาะ
แล้วก็นวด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 
แต่ที่นี่เราอากาศไม่ร้อนเหมือนเมืองไทยเนาะ เราก็ต้องใช้ตัวช่วย เห็นไหมเห็นเกลือผงเล็ก เกลือโอเค
บางทีบางวันก็ บางทีก็ใส่ข้าวเหนียว แล้วก็นวดให้ได้แค่นั้นจบ
แล้วเกลือค่ะ นี่เกลือ
ใส่เกลือนิดหน่อย
นิดหน่อย แล้วก็นวดไป นวดเร็วๆเนาะ นวดเข้าๆกัน แล้วก็รสดี
แล้วแต่คนชอบประมาณนั้นก็ใส่
ใส่รสดีลงไป ก็นวดเหมือนเดิม นวดไปเรื่อยๆ แล้วก็กระเทียม
เทียม
เริ่มเหนียงแล้วเนาะ
เอาทำไมมามัมชอบใส่กระเทียมเยอะ
กระเทียมเราไม่พอเนาะ
ๆต้องใส่กระเทียมเยอะ
เราไม่ได้ดูก่อนว่ากระเทียมเราเหลือเท่าไหร่
ๆพริก
เราก็ใส่พริกลงไป
แล้วแต่คนชอบไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ใส่เป็นพริกเม็ดอะไร
ใส่พริกลงไปใส่เป็นเม็ดก็ได้เนาะแต่ว่าชอบกินแบบ เผ็ดๆให้มันทั่วๆเผ็ดๆทั่วๆเลย ก็ตำ พริกใส่ลงไป ใส่เยอะๆก็ได้อันนี้ พริกไม่พอ
แต่คนชอบ
ชอบกินเผ็ดๆหรือไปใส่กินพริกสดข้างนอกก็ได้
ใส่เป็นเม็ด มันต้องเป็น
แต่เราชอบ
ตำถ้าจะให้มัน
ตำ
ถึงเนื้อก็ต้องตำ
ทั่วถึงนะแม่เนาะ เผ็ดๆทั่ว อันนี้แบบใช้ถุงโลโบถุงแหนมช่วยมันพรุ่งนี้มันก็ได้กินแล้วอะ ถ้าเราแบบทำเหมือนอยู่เมืองไทยรออากาศร้อนแดดร้อนก็ บางทีก็เป็นอาทิตย์นะที่นี่เนาะเพราะมันไม่หนาวเอ้ยมันไม่ร้อน บางทีเราก็ต้องไปวางตรงฮีตเตอร์เนาะให้มันช่วยอากาศ ร้อนๆหน่อย มันเป็น
ทีก็ไม่ถึงอาทิตย์หรอก
ชอบใส่หูหมูมากกว่าหนังหมูเพราะ มันเคี้ยวแล้วมันกรุบๆดีอะมันอร่อยดี ถุงมือหมดเลยใช้ถุงแทน ใส่น้ำตาลลงไปนิดเดียว เรียบร้อยนะคะเรา คลุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะห่อกันเลย เอ๊ก็จะใช้ฟิล์มนะคะฟิล์มห่ออาหารเนี่ยนะคะ เป็นตัว ห่อแหนมเนาะ
ปิอิจุกจิ แต่สิว่าดมดากนี่กูสิตดใส่ดอก
ดูชุดนะนางซะก่อน ผ้าขาวม้า สวยงาม เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ ห่อเสร็จแล้ว เราก็ใช้ฟิล์มห่อนะคะ เพราะเราไม่มีถุง แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ยางด้วย เขาจะติดกันอย่างนี้เลย นะคะ
ตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กตุ๊กนี่มันแปลว่า
<laughs> อะไรแม่ตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊ก ขอบคุณที่ทุกคนรับชมวิดีโอของเอนะคะ ถ้าเอพูดจาไม่น่ารักหรือพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินแกงเปิดที่แม่ทำให้ก่อน หัวเราะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>